อย่างเช่น เราใส่อย่างนี้ name เดี๋ยวนะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เห็นเห็นง่ายขึ้นหน่อยนะ user create name อ่ะ เราจะซื้อสร้างชื่อชื่อใหม่ชื่ออะไร ชื่ออะไร P P P I B I D อ่ะ B I T อ๋อ big นะ big เลยนะ อย่างนี้ใช่ เราก็จะสามารถสร้าง user คนคนใหม่ได้ สังเกตได้ว่าไอ้ user ที่เพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ คือมี name big อย่างเดียวแต่ว่าอีเมลไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็สามารถสร้าง user อีกคนได้ อ่ะ อีเมลเราจะบอกว่า อ่ะ big at gmail dot com ก็ได้ หรือจะแค่อีเมลเฉยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์โชว์ให้เห็นก็คือว่า โอเค วิธี create ใช่ไหม อ้าวมีอีก สมมติว่าอ่าเมื่อกี้อาจารย์ ใส่ชื่อ big สมมุติว่า big สะกด bic ก็แล้วกัน เราจะแก้ user คนที่ สี่ เราจะแก้ให้ชื่อเขาเป็น bic แทน เราแก้ไง ก็ทำอย่างนี้ได้หรืออ่ะเรารู้ว่า user big คนนี้เนี่ย user ไอ ดี เขาสี่ถูกปะเราก็ get user อ่ะ user find by id สี่ถูกปะ อ่ะเราก็จะได้ user big มา ตอนนี้ user variable เนี่ยเป็นเป็น big ละ เราก็สามารถใช้อันนี้ได้ update attributes ใช่ปะ แล้วเราก็ specify ว่าโอเค name เนี่ยจริงๆแล้ว สะกดงี้ bic แล้วเราก็ดู user ก็โดนเปลี่ยนเป็นจาก big เป็น bic แล้ว เพราะฉะนั้นที่อาจารย์เพิ่ง cover ไปเมื่อกี้มีอะไรบ้าง อยากจะ รีวิวอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เรามีอะไรนะ มี create ใช่ป่ะ user create มีเอ่อเอ้ย โทษที user create มี user แล้วก็มี little user หมายถึง user แบบ user ที่เป็น user จริงๆนะ update attribute ถูกป่ะ แล้วก็ใส่ attribute เข้าไป อันนี้คือจดไว้ก็ดี เพราะจะได้จำได้ว่า เอ่อ ถ้าสมมุติเราต้องการทำพวกนี้ทำไง อ๋อ แล้วก็ แล้วก็มีอีก เอ่อ เมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมว่า สมมุติว่าเท่าไหร่จะรู้ว่า เอ๊ะ มีทั้งหมดเท่าไหร่กี่คน เราก็แบบ user dot all dot count ใช่ป่ะ หรือ user dot all dot size ถูกป่ะ จำได้ไหม ถ้าถ้าเร็วไปบอกเลยนะ คืออาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำนี่อีกที เอ่อ มีอะไร นี่เรามี create เรามี update แล้วเรามีอะไรอีก ลบ destroy ถูกป่ะ สมมุติถ้าเราไม่ชอบ user big แล้วบอกว่าว่า user big เราสะกดชื่อเขาผิด เราจะลบเขา เราก็แค่กด destroy พวกนี้ส่งในอะไรนะ scaffold destroy มาใครอ่ะ แล้วสังเกตไหมว่ามันทำอะไรกับ S Q L C S S Q L อ่ะ มันก็คือ delete เลยถูกปะเพราะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าสมมติเรา user find by id สี่เนี่ย nil ละ nil เพราะอะไร เพราะตอนที่เราใส่ user destroy ไปเนี่ย มันโดนลบออกจาก database ไปแล้ว ใช่ปะแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือว่าถ้ากด user เนี่ยยังอยู่นะ เข้าใจป่ะ คือดูดีๆนะ ตอนแรกอาจารย์บอกว่า user destroy ถูกป่ะ user คนนี้คือ user id สี่ มันลบออกจาก database ถูกป่ะ แล้วอาจารย์กด user find by id คือหาจาก database id สี่ ไม่มีแล้วถูกป่ะ แต่สังเกตไหมว่าไอ้ user variable ที่อาจารย์ call destroy ตั้งแต่แรกเนี่ย ยัง hold อยู่นะ ยัง hold ไอ้ตัว user big อยู่ เราสามารถที่จะกด user save ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ แล้วลอง find by id อันนี้ไม่รู้ work ป่ะ แต่ลองดู อ๋อ ไม่ work มันมีวิธีอาจารย์จำไม่ได้ มันจะมีว่า โอเค เราจะ save ไอ้ตัวนี้กลับเข้าไป แล้วมันก็จะ restore กลับไปก็ได้เหมือนกัน แต่ก็คือที่อาจารย์ cover ไปก็มีพวกนี้ create update แล้วก็มี user destroy ให้สังเกตนะว่าอันไหนที่เป็น capital U อันไหนที่ เอ้ย อันไหนเป็น U ใหญ่ อันไหนเป็น U เล็ก ถ้า U เล็กนี่ก็คือเป็น variable name ถ้าเป็น U ใหญ่ก็คือเรากำลัง work กับตัว table จริงๆ อย่างเนี้ยเราบอกให้ table user ช่วย create un row ใหม่ให้เราหน่อย อ่ะ คราวนี้จะลอง จะลอง test นะ ช่วยอาจารย์ด้วยแล้วกัน เอ่อ คราวนี้เราจะเล่นกับ micropost ถ้าอาจารย์อยากจะ create new micropost ทำไง dot เลยนะ create แล้ว micropost ตอนนี้ของเรามีอายานี่อันเก่า ช่างมันเถอะ ก็อ่าน description จะใส่ description แบบ ใส่ man ก็มัน man ใส่ไง colon description ใช่ไหมต้องมี colon ด้วยนะจำไว้ description แล้วก็มี arrow ถูกปะแล้วก็ใส่คำว่า man ใช่ไหมก็จะสร้าง oops เป็นไรกันอ๋อ can mass assign protected attribute เออ ไม่น่าใช้ micropost เลย <laughs> ใช้ user อ่าใช้ user and name อ่ะ ชื่อ man เพราะไอ้นี่มันก็ in the middle of change เหมือนกันนะ ก็สร้างมาได้ ก็ลองเล่นกันดู ก็ลองเล่นกันดู ใครไม่ทันอะไรก็บอกถามได้เลย แต่ว่าที่ cover ไปทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้ create update create update destroy count size ใครอยากจะ test ตัวเองก็เข้าไปเว็บไซต์นี้ อาจารย์อยากจะให้ลองเล่นดู เดี๋ยวก่อน ก่อนที่นี่ใครถึง สิบแปด คนที่ยังไม่ถึง สิบแปด สิบเก้า อ่ะ ถึงกันยัง ใครใครยังไม่ถึง สิบแปด สิบเก้า บ้าง ยกมือ โอเค ต่อต่อไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะ อ่ะ ระหว่างที่รออยู่อาจารย์อยากให้ลอง test ไอสิ่งที่อาจารย์เพิ่งคุยเมื่อกี้เลยนะหยกหยกให้ทุกคนไปที่ไอคนที่เสร็จแล้วแล้วรออยู่นะ rails for zombies dot org แล้วก็ไป sign up เข้ามาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วมันจะมีคำว่า sign up at code school เนี่ย อันนี้สนุก อันนี้เป็นเกม ไปหามาให้เล่น ไอสิ่งที่อาจารย์สอนไว้เมื่อกี้ ลองใช้ดู เอ่อพอ sign up ไปเสร็จปุ๊บ sign up ก็อาจารย์คงไม่ต้องบอกเนาะทำไงง่าย ก็มันก็จะมีไม่ไม่ต้องเล่นวิดีโอนะ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ cover ไปก็น่าจะรู้พอพอรู้ได้ ไปมันจะไปที่ level หนึ่ง แล้วลองเล่นดู มันจะมีให้ restart level เอ้ยกด start level หรือเนี่ยด้านขวาล่าง เนี่ยเราก็จะเริ่มมีเป็นเกมทีละอย่างอย่าง เนี่ย คราวนี้เราเปลี่ยน completely เลยนะ คราวนี้ไม่ใช่ user ไม่ใช่ micropost ละคราวนี้เป็นอะไรเป็น zombie สมมุติว่าถ้ามี table อย่างเงี้ย เราจะหา ไอ ดี หนึ่งได้ไง ก็ลองเล่นกันดู ระหว่างที่รอเพื่อนเขาอยู่ เพราะว่าอันนี้นี่เป็นคล้ายๆแบบฝึกหัด รู้สึกว่า เออ จริงๆ เวลาเราหา by ไอ ดี นี่เราไม่ต้องใช้ find by ไอ ดี ก็ได้นะใช้ find เฉยๆก็ได้ find เนี่ย user dot find ใช่ไหมเพียงแต่ว่าถ้าสมมติมันหา ไอ ดี ที่มันหาไม่เจอ มันจะ throw exception ก็เนี่ย สมมติถ้าจะหา ไอ ดี สอง ก็ user dot find สอง ก็แค่บอกให้ฟัง พวกคนที่ยังทำสิบถึง step สิบแปด สิบเก้าอยู่ก็พอเสร็จแล้วช่วยฝากบอกอาจารย์ด้วยอาจารย์จะได้รู้ คราวนี้ใครจะมีปัญหา login sign up Rails zombie ได้ไหมเนี่ย ห้ามมีนะ ชื่ออะไรก็ได้ใส่เข้าไป เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวลองทำดูก่อนอาจารย์ก็จำไม่ได้ว่ามันถามอะไร เดี๋ยวอาจารย์ช่วยช่วยดูว่า sign it sign ไง Name email address ใส่ของจริงเข้าไปนะ password ใส่อะไรก็ได้ username ใส่อะไรก็ได้ แล้วก็ place order ก็เสร็จละ ใคร sign up course เสร็จแล้วบ้าง ใคร sign up course เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเล่นเลยนะ เพราะว่า อยากจะถามจะให้คราวนี้จะให้ช่วยกันละ จะให้บอกว่าตอบยังไง กำลังรออยู่ใครช่วยใคร volunteer ที่จะตอบ challenge หนึ่ง เร็วๆ challenge หนึ่งใครตอบ ฮะ ให้เขียน เขียน ฮะหมายความว่าไงนะ ไม่ต้อง create คือ คือเหมือนกับ zombie dot อะไรไปเลยอะลองดูลองดู แล้วก็เขามันก็จะมีวิธี ใช่ใช่ sign up ก่อน sign up เสร็จแล้วถึงจะเข้าได้ โทษครับ
คือทำอันนี้แล้วก็ทุกอย่างน่าจะถูกทุกอย่างครับ มันก็ยัง add add เกินร้อยสี่สิบตัวได้
save ไฟล์แล้วใช่ไหมฮะ
save แล้วครับ
อืม ไหนขอลองดู
อะไรนี้ครับ ลอง add ใหม่ไหมครับ
อืมอืมลอง add ใหม่ เอาใหม่อ่ะ อ่ะพอละ อ่าได้ละมันมันบางครั้งมันอย่างเงี้ย ต้องต้อง get used to จริง ๆ มันเป็นอย่างนี้
ตกลงเป็นไร
บางบางครั้ง
อาจารย์อาจารย์เดินมาแล้วมันก็ได้เลยไม่ได้แก้อะไรเลย
ขนาดนั้น
อาจารย์ใช้พลัง <laughs> มีพลัง magic
แต่คีย์บอร์ดบั๊กได้
อ่าขอใครที่ทำ challenge แรกเสร็จแล้วบ้างที่แบบ success อ่ะ อย่าลืมนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้ไอ้ challenge แรกถ้าสมมติที่เห็นกันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ให้ให้แค่หาซอมบี้ที่ ไอ ดี เท่าหนึ่งนะเขาให้ store it as a variable ด้วย ใครได้คำตอบแล้วช่วยบอกด้วย บิ๊กเล่นเกมนี้ดีกว่าหนุกกว่าเยอะ <laughs> โอ้ยเกม อ๋อชื่อเดชาเหรอ <laughs> ใคร challenge แรกและยกมือเลยเพราะว่าอยากจะให้ส่งคำตอบมา อาจารย์กำลังรออยู่ ไปอันที่สองมันก็จะมันพอ submit code ด้านขวาล่าง next มันจะมีให้ next ป่ะลงลงไปนิดนึง submit code อ๋อ next challenge อ๋อเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดเห็นป่ะมันมีเอ่อ print out extra credit มันมี extra credit อาจารย์อยากจะบอกนะในใน Ruby เนี่ยนะวิธี print ให้ใช้ฟังก์ชัน puts ฟังก์ชัน puts หมายความว่าไงหมายความว่าอย่างนี้ puts เนี่ยอันนี้คือ system dot out dot println ของ Ruby puts นี่คือการ print สมมติถ้าเราใส่อย่างเงี้ย นี่จะ print out คำว่า pack ออกมา เออ puts คือที่อาจารย์พูดนี้ให้ฟังเพราะอะไร เพราะ challenge แรกถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย extra credit มันจะบอกมันให้ print out ออกมาอ่า big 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 ส่งคำตอบมา ฮะ put p u t s ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอาจารย์ใส่ puts ไม่ได้ใส่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเอาเอาคำตอบแรกก่อนบิ๊กส่งคำตอบแรกมามา บิ๊กส่งคำตอบแรกมาดิส่งมาทาง Facebook อ่ะ ใช้ Facebook ไม่เป็นอ่ะเลิกเล่นเกมแล้ว เอาอ่าใครก็ได้ส่งใครก็ได้ส่งคำตอบมาให้หน่อยอะทาง Facebook อะ แล้ว คนหนึ่ง พวกคนที่ยังทำสิบแปด สิบเก้าไม่เสร็จพอเสร็จแล้วบอกเลยนะ อ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละใช่ อ่ะ สรุปนี่คือคำตอบอันแรกถูกป่ะ ก็คือเราเซฟไว้เป็น var ถูกป่ะ โอเคคราวนี้มันบอกว่า extra credit มันบอกว่าอะไร print out zombie name and graveyard ถูกป่ะ เราเซฟไว้เป็น var ถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็คือ put put var เฮ้ยมันไม่ใช่ put var ดิเพราะเขาไม่ได้บอกให้ put var ถูกป่ะเขาบอกว่าให้ใส่ name กับ put var dot อะไร dot อะไร ใช่ ใหญ่ขนาดไหนอะ อ่ะ work ถูกป่ะเพราะว่ามัน print ชื่อ name ออกมาถูกป่ะ ก็เสร็จแล้ว อ๋อแล้วมันมีอีกวิธีนี่มันมีอย่างนี้ด้วย เอ่อ สังเกตป่ะว่ามัน print แค่ตัว graveyard ออกมา อันนี้นี่คือเหมือนกับ string interpolation ของไอ อ้าวทำไม name ของมันไม่โผล่วะ เดี๋ยว อ๋อ ash ออกมาเฮ้ยมองไม่เห็นเมื่อกี้ตาไม่ดี อาจารย์อยากจะโชว์ให้เห็นใน เดี๋ยวนะ อ่ะพวกคนที่รู้จักเอ่ออะไรอะ Java บอกอาจารย์หน่อยเดี๋ยวสมมติว่าอาจารย์มีเดี๋ยวเดี๋ยวขอ launch ไอ ดี ก่อน จะถามก็คือว่า เดี๋ยวรอน ปกติเวลาทำ Project Java กันใช้ ไอ ดี หรือว่าใช้ Text Editor ใครใช้อะไรบ้างอะ Eclipse ใครทุกคนใช้ Eclipse หมดหรือว่าไง อ่า คำถามต่อไป คำถามต่อไปที่อาจารย์อยากจะถามคืออย่างนี้ สมมุติว่าถ้ามี int a เอ่อเท่ากับห้าแล้วก็ string เอ่อ b เท่ากับ อาจารย์ต้องการจะ print ออกมาให้ได้อย่างนี้ ทำไง ห้าฮะ เพราะนั่นก็คือ system เนี่ย print line a บวก b บวกช่องว่างบวก b ถูกต้อง ก็คือต้องทำอย่างนี้ถูกป่ะ อ่าเดี๋ยวขอ run ก่อน เราต้อง test ได้ถูกป่ะ ที่อาจารย์พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไร เพราะถ้ากลับไปที่ทุกคน pay attention อยู่ใช่ไหมก็คือว่ากลับไปที่ตัวโปรแกรมที่อาจารย์ทำเมื่อกี้ สังเกตไหมว่าอาจารย์ใส่เข้าไปว่า put เนี่ย อย่างเงี้ย สังเกตไหมว่านี่คือวิธีที่ทำคือของ Ruby เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ plus เขาใช้แบบอย่างนี้ไปเลย คือ syntax มันคือว่าตัว hash ตัว pound ตัวอะไรนะภาษาไทยเรียกว่าอะไร สี่เหลี่ยม ตัวสี่เหลี่ยม แล้วตัวเลข bracket อะ เออฉากอะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย variable ถูกว่า แล้วก็เหมือนกัน